โครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง จังหวัดนครราชสีมา คณะกรรมการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน อำเภอแก้งสนามนาง ได้คัดเลือก บ้านหนองเม็กน้อยหมู่ที่ 10 ตำบลแก้งสนามนาง อำเภอแก้งสนามนาง จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มีความพร้อม และศักยภาพในการพัฒนาด้านการเกษตร ข้อมูลทั่วไปของหมู่บ้าน บ้านหนองเม็กน้อยมีพื้นที่ทั้งหมด 5,205 ไร่ แบ่งเป็นพื้นที่ทำการเกษตร 4,930 ไร่ ครัวเรือนทำการเกษตรทั้งหมด 160 ครัวเรือน ที่ตั้งของหมู่บ้านอยู่ทางทิศตะวันออกของอำเภอแก้งสนามนาง ห่างจากตัวอำเภอประมาณ 8 กิโลเมตร วิสัยทัศน์ของหมู่บ้าน ชุมชนพอเพียง มีความสามัคคี เศรษฐกิจดี มั่งมีตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง สินค้าเกษตรหลักได้แก่ ข้าว เคยได้รับรางวัลข้าวขาวดอกมะลิ 105 ดีเด่น ทั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนาแปลงใหญ่ และประเภทรายบุคคล และในวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2565 ได้รับการรับรองมาตรฐานการผลิตข้าวอินทรีย์ จากกรมการข้าว กลุ่มข้าวอินทรีย์สพกหนองเม็กน้อย จำนวนสมาชิก 55 ราย พื้นที่รวมจำนวน 511 ไร่ ที่มาและความสำคัญ เกษตรกรส่วนใหญ่มีอาชีพทำนา โดยใช้พันธุ์ข้าวขาวดอกมะลิ 105 เป็นพันธุ์ข้าวหลัก เนื่องจากนิยมบริโภคและปลูกได้ผลผลิตดี แต่มักประสบปัญหาเรื่องของดิน เนื่องจากดินส่วนใหญ่เป็นดินทรายและเค็มปลูกพืชไม่ค่อยได้ผล ผลผลิตข้าวได้มากบ้างน้อยบ้าง แล้วแต่ปริมาณน้ำฝนในแต่ละปี บางปีข้าวที่เก็บเกี่ยวมีโรคและแมลงรบกวน ยิ่งทำให้ข้าวไม่ได้คุณภาพ ขายข้าวไม่ได้ราคา ชาวบ้านบางรายต้องไถหว่านใหม่ปีละไม่ต่ำกว่า 2 ครั้ง ต้องประสบกับปัญหาขาดแคลนเมล็ดพันธุ์ และจึงพยายามหาวิธีสร้างรายได้เพิ่มเติมนอกเหนือจากรายได้หลัก ประกอบกับขณะนั้นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีนโยบายที่สำคัญคือ สนับสนุนให้เกษตรกรมีการรวมกลุ่ม มุ่งเน้นให้ความสำคัญเรื่องการลดต้นทุนการผลิต การเพิ่มคุณภาพและปริมาณผลผลิต มีตลาดรองรับที่แน่นอน ซึ่งเป็นการเพิ่มโอกาสในการแข่งขันให้กับเกษตรกร จึงได้ทำการจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ศูนย์เมล็ดพันธุ์บ้านหนองเม็กน้อยขึ้นมา สนับสนุนให้สมาชิกรวมกลุ่มกันเพื่อพึ่งพาตนเอง และสร้างรายได้ได้อย่างต่อเนื่อง วัตถุประสงค์ในการจัดทำโครงการ 1. เพื่อจัดหาปัจจัยการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวให้แก่เกษตรกร 2. เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรที่เป็นสมาชิกวิสาหกิจชุมชน มีรายได้เพิ่มขึ้นจากผลผลิตที่มีคุณภาพ และมีความปลอดภัยเป็นที่ต้องการของตลาดมากยิ่งขึ้น 3. เพื่อส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาคุณภาพของผลผลิต และพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกร วิธีการดำเนินงานมีขั้นตอนดังนี้ 1. จัดทำแผนการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว 2. ชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว 3. ประสานงานขอความร่วมมือ และการสนับสนุนความรู้ทางวิชาการ 4. ร่วมจัดทำคู่มือกับสำนักงานเกษตรอำเภอ เกี่ยวกับการปฏิบัติงาน โครงการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว และรายละเอียดที่เกี่ยวข้องเพื่อใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติควบคุมการทำงาน ติดตามตรวจสอบและประเมินผล 5. ดำเนินการจัดซื้อพันธุ์ข้าวจากศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวนครราชสีมา 6. ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามและให้คำแนะนำเพื่อให้การดำเนินกิจกรรมบรรลุวัตถุประสงค์ 7. รายงานความก้าวหน้าเกี่ยวข้องกับการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวให้กับหน่วยงานทราบเป็นระยะเวลาอย่างต่อเนื่อง และสำหรับวันนี้สำนักงานเกษตรอำเภอแก้งสนามนาง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมด้วยค่ะ